มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกใครต้องการรถราคาประหยัดแต่ขอสภาพเดิมๆ นางฟ้า สวยๆ กับคันนี้เลย Mazda 3 1.6V ประหยัดน้ำมันสุดๆ เกียร์ออโต้ปี 2010 ครับ ไมล์แท้ 170,000 กว่ากิโลครับ ที่นี่นะครับจัดส่งรถทั่วประเทศนะครับ ถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้าแน่นอน คันนี้สีบรอนซ์ล้อแม็กเดิมๆ หน้าท้ายเดิมๆ ไม่มีประวัติการชนแต่อย่างใด ขับดีมากๆครับ เครื่องอัตราเร่งดีนะครับ ช่วงล่างแน่นมากๆเลยนะครับ ใครสนใจเอาไปได้เลยครับ ราคาตัดสด 158,000 บาทครับ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้นะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตลูกค้าเลย จัดได้เต็มผ่อนเบาๆ สบายๆครับ รถงามๆแบบนี้ rare item แบบนี้ผมบอกเลยครับว่า เดิมทั้งคันครับ ใครสนใจรถจอดอยู่สมุทรปราการนะครับ เฮียเข้าใจดีครับ ดูแลทั้งเรื่องก่อนการขายและหลังการขายให้กับลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ล่าสุดเนี่ยขับรถไปส่งที่ภาคเหนือเลยนะครับ ส่วนจังหวัดไหนมาพูดคุยกันก่อนครับวิดีโอคอลคุยกัน ดูรถกันเต็มๆนะส่งวิดีโอส่งคลิปกัน เอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับ วันนี้ทางช่องของเราคัดมาให้แล้ว รับรองไม่ผิดหวังครับคันนี้ สวยลงตัวสุดๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่ต้องปวดหัวในการซ่อมบำรุงครับ เพราะรถมันเดิมรถมันดีอยู่แล้วครับ ใครชอบคันนี้จิ้มมาเลยครับ 0885845375 ครับ สวยจริงจัดได้ครับ